หมอบีมครับ
ครับผม
คุณคุ้นเคยกับแมลงดามากเลยใช่ไหมครับ
เคยกินครับ เคยเห็นเขาทำกันครับ
แล้วคุณรู้ไหมครับตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย
ผมคิดว่าตัวผู้จะเป็นตัวที่เล็กกว่าแล้วก็มีสีสดกว่า เอาไว้ใช้ล่อตัวเมีย อย่างเงี้ยครับ
ตัวผู้ล่อยังไงนะครับ
ใช้หน้าตาครับ
หน้าตาเป็นไงครับ
เป็นแบบนี้
โอ้พี่หมอเก่งอ่ะ
บอกเชฟไปตามความเข้าใจของเราเอ้ยต้องถูกดิเป็นถึงสัตวแพทย์
งั้นขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับเชฟ
เมนูของใครมีความน่าสนใจบ้างคะ
คนแรกเลยครับหมอบีมครับเขานำแมลงดามาย่างทำเป็นน้ำมัน แล้วเอาสเต็กมาจี่เสิร์ฟคู่ไปกับ mashed potato ที่มีแมลงดาอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็มีแมลงดาเอามายำเป็นสามชี ผักชีไทย ผักชีลาว ผักชีฝรั่งเสิร์ฟไปกับซอสแกงคั่วอยู่ข้างๆครับดูแล้วนะครับเขาน่าจะชูวัตถุดิบหลักได้ดีเลยครับ
แมลงดานาคือวัตถุดิบที่ท้าทายผู้เข้าแข่งขันทั้ง สิบเอ็ด คนเป็นอย่างมาก แต่พวกเขาก็สามารถรังสรรค์เมนูออกมาได้อย่างเต็มที่ ตอนนี้ถึงเวลาที่คณะกรรมการจะเข้าไปชิมอาหารของผู้เข้าแข่งขันทุกคน เพื่อคัดเลือกว่าใครเป็น สาม จานที่โดดเด่นมากที่สุด
ในการแข่งขันนะคะเรามองหาจานที่ดีที่สุดเท่านั้นซึ่งในรอบนี้มีอยู่สามจานที่มีความโดดเด่นซึ่งกรรมการจะขอชิมอีกครั้งเพื่อทำการตัดสิน จานแรกนะคะเป็นของ หมอบีมค่ะ
โอ้ ได้เวลาสักทีก็พิสูจน์ว่าจริงๆแล้วเราก็มีฝีมือ แค่เราซ่อนไว้ลึกไปหน่อย สวัสดีครับ
ช่วยอธิบายจานแมลงดาของหมอบีมนะครับ
แมลงดานาอยู่ในสามส่วนนะครับส่วนแรกอยู่ในซอสแกงคั่วพริกเผาอย่างที่สองทำเป็นยำผักชีในนั้นก็จะมีแมลงดานาด้วยอย่างที่สามทำสเต็กใช้แมลงดานาเกรสเข้าไปที่ตัวของเนื้อด้วยผมจะตัดความเผ็ดของน้ำพริกเผาด้วย mashed potato ที่อยู่ข้างล่างครับ
จานของหมอบีมเป็นจานที่มีกลิ่นหอมของแมลงดามาก เพราะว่าเอาไปเผามันทำให้กลิ่นหอมของแมลงดาหอมเคลือบอยู่กับชิ้นเนื้อเลยนะครับที่เข้ากันดีมากคือยำผักชีที่ใส่ผักชีหลายๆอย่างเข้าไป กลิ่นของแมลงดามันไม่กลบแต่มันเสริมซึ่งกันและกัน เมื่อกินสามอย่างนี้มันกลายเป็นจานสากลที่สามารถนำแมลงดายกระดับเป็นอาหารตะวันตกได้เป็นอย่างดี ถือว่าสเต็กจานนี้เนี่ยกินอร่อยหอมกลิ่นแมลงดากำลังดีครับ
ขอบคุณครับ
การชูรสชาติของวัตถุดิบหลักก็คือแมลงดานาเนี่ยคุณได้นำพริกหอมกระเทียมไปคั่วแล้วก็มีแมลงดานาอยู่ในนั้นด้วยตัวที่นำแมลงดาเกลสคู่กับสเต็กตัวที่เป็นแกงคั่วคุณได้ใช้แมลงดานาเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยทำให้ชูรสชาติทุกๆองค์ประกอบได้ออกมาดีมาก
ขอบคุณครับ
หมอบีมสามารถชูรสชาติความเป็นแมลงดาออกมาได้ในแกงคั่วในยำผักชีหรือแม้แต่บนชิ้นเนื้อกลิ่นของแมลงดามาในจุดที่เรียกว่าหอมและไม่มาทำร้ายเนื้อสัมผัสของวัตถุดิบอื่นเลย นอกจากชูวัตถุดิบแล้วรสชาติที่จับรวมกันมาในครั้งนี้มันลงตัวมาก
ฟังอย่างนี้แล้วยิ่งเป็นการตอกย้ำฝีมือการทำอาหารที่เราคิดว่ามันดีอ่ะ แล้วมันก็ออกมาดีจริงๆ
Haley Konya, H group.